สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาเพื่อนๆ ไปลุยเกี่ยวกับ integromat นะครับ เพื่อที่จะนำ Line Google Sheet แล้วก็ Dialogflow ให้มันสามารถทำงานร่วมกันได้โดยไม่ต้องเขียนโค้ดเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนจะไปทำอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Google นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า integromat นะครับ ก็จะเจอเลยครับ แล้วก็สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับ integromat แบบนี้นะครับ เมื่อคลิกก็มาสมัครสมาชิกอะไรเรียบร้อยแล้ว ก็จะเจอหน้าตาเปล่าๆนะครับ จะไม่มีไอ้2อันนี้นะครับ อันนี้เป็นโปรเจกต์ที่ผมทำค้างไว้นะครับ ให้เราคลิกตรง create a new scenario นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปครับ เพราะว่าเราจะสร้างโปรเจกต์ใหม่แล้ว กดบวกครับผมปุ๊บ แล้วเรา search หาคำว่า Webhook เพราะว่าเราจะใช้ Webhook นะครับ เป็นสื่อกลางในการเชื่อมต่อกับ Dialogflow นะครับ เมื่อเราคลิกมาแล้วให้เลือกในส่วนของ Custom Webhook นะครับ อันที่ 2 ตรงนี้แล้วก็คลิกไปครับ ใช้ Webhook อันใหม่นะครับ กด Add ปุ๊บ ก็กด Save นะครับ ก็จะได้ Webhook อันใหม่ขึ้นมาแล้ว กด Copy Address ครับ แล้วก็เอา Webhook ที่เรา Copy เมื่อสักครู่นี้กลับไปที่ Dialogflow ของเรานะครับ ในคลิปวิดีโอที่แล้วเราได้ทำมาจนถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของ Fulfillment นะครับ ตรงนี้ของ Dialogflow แล้วก็คลิกไปครับ เปิดใช้งาน Webhook ครับ Enable นะครับ แล้วก็ Ctrl V ครับ วาง Webhook ที่เราได้มาจาก integromat เมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อวางปุ๊บแล้วก็กด Save ครับ แค่นี้นะครับ มันก็จะคุยกันรู้เรื่องแล้ว โดยที่เราใช้ Webhook ให้มันสื่อสารกันนะครับ โอเค แล้วเราก็กลับมาที่ integromat ของเรานะครับ ให้เราสร้างเราเตอร์ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ก็กด to ตรงนี้ครับ เขียวๆปุ๊บ ก็คลิกตรงเราเตอร์นี่มันก็จะเชื่อมกันละ แล้วก็สร้างเราเตอร์เพิ่มมาอีก 1 ตัวนะครับปุ๊บ เพื่อแตกไปข้างบนนะครับ แล้วก็กดบวก ตรงเราเตอร์ทางด้านบนนะครับ กดบวกปุ๊บ แล้วเราก็กดบวกเพิ่ม get a cell ขึ้นมานะครับ โดย get a cell เนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ Google Sheet นะครับ นี่ให้เรา search หา Google Sheet ตรงนี้ คลิกปุ๊บ แล้วก็เลือกในส่วนของ get a cell นะครับปุ๊บ get a cell ก็คือ ดึงข้อมูลเซลล์นั้นน่ะมาแสดงโชว์ให้เรานะครับ เมื่อเราคลิกมาปุ๊บแล้วก็เชื่อมต่อกับ Gmail ของเราให้ถูกต้องเรียบร้อยนะครับ Gmail ที่มันมีโปรเจกต์ของเราอยู่เนี่ยให้เป็น Gmail เดียวกันนะครับ ก็กด add ไปนะครับ เราก็เลือก Spreadsheet นี่ Spreadsheet ของผมอันนี้นะครับ Room Coding Duck ชีตแผ่นที่ 1 นะครับปึ๊บ เซลล์ตรงนี้นะครับให้กลับมาดู ในส่วนอันแรกผมจะให้เป็น Standard นะครับ เซลล์ รวมห้องของเราคือเซลล์อะไร แล้วก็คลิกดูนะครับ อ๋อ มันคือเซลล์ Y3 นี่ Y3 ตรงนี้นะครับ นี่ ก็คือเราจะให้มันดึง ที่มันรวมห้องว่างเซลล์ไว้ให้เราอะให้เราแล้วอะให้มันไปแสดงเรานะครับ ซึ่งข้อมูลนี้มันอยู่ในเซลล์ที่มีตำแหน่ง Y3 นะครับ แบบนี้ก็กดโอเค ตรงนี้ก็เหมือนกันครับ Google Sheet Get a Cell เลือกชีตของเราครับ แล้วก็เลือกแผ่น กลับไปดูครับ Middle Room ก็จะเป็น Z3 กดโอเคไปครับ แล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่า ข้อมูลที่ส่งมามันเป็นของ Standard หรือว่า Middle มันไม่สามารถรู้ได้ครับ นอกจากเราจะกำหนดพารามิเตอร์ให้กับมัน แบ่งสายให้กับมันนะครับ ถ้าพิมพ์ Standard วันที่ 1 ให้มันวิ่งไปสายนี้ ถ้าพิมพ์ Middle Room ให้มันวิ่งไปสายนี้ ให้มันแยกกันครับ มันจะได้ทำงานอย่างเป็นระบบนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่เส้นนี้เลย ถ้าพิมพ์วันที่1/1/65เนี่ย ให้วิ่งมาเส้นนี้ กดโอเคไปครับ อันนี้เป็น S1 อันนี้เป็น M1 M1 หรือ M2 จำไม่ได้ครับ กดไปดูก่อน M1 นะครับ แต่มันยังไม่มีการตอบกลับนะครับ ถ้ามันได้ข้อมูลที่เราต้องการละ มันต้องส่งกลับมาหาเรานะครับ โดยการกดบวกตรงนี้ แล้วก็เลือกในส่วนของ Webhook Response นะครับ ตรงนี้ก็ใส่โค้ดเข้าไป เดี๋ยวโค้ดในส่วนนี้ผมจะมีให้ทางด้านล่างนะครับ ไม่ต้องห่วง นี่ก็คือจะดึงห้องพักออกมาให้เราแล้วถามผู้ใช้งานว่า กรุณาเลือกหมายเลขห้องพักที่ต้องการนี่นะครับ โค้ดในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของกรุณาเลือกหมายเลขห้องที่ต้องการนะครับ ในกรณีที่มันไปดึงห้องพักมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะมีโค้ดให้ทางด้านล่างนะครับ value ตรงเนี้ยมันเป็นสีดำอยู่มันไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ที่เรา copy มาแล้วก็กดลบ แล้วก็กด add value เข้าไปใหม่นะครับ ก็กดโอเค เหมือนเดิมเหมือนกันครับตรงนี้ปุ๊บกด Ctrl V ก็ลบ ก็ใส่ value เข้าไปนะครับ ในส่วนนี้มันจะไม่มีพารามิเตอร์แสดงของทาง Dialogflow นะครับ มีเพื่อนๆค่อนข้างที่จะหลายท่านนะครับ ที่สอบถามผมมาในเพจว่ามันไม่มีพารามิเตอร์ขึ้นมาให้ผมกดนู่นนั่นนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามันทำอย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่มีพารามิเตอร์โชว์นะครับ เห็นไหมไม่มีเหมือนกัน ผมจะกด save แล้วก็กด run ครับ ผมพิมพ์ไป 1/1/65 เห็นไหมครับ มันก็จะดึงห้องพักมาให้ผม และ webhook ที่ผมไปใส่ใน Dialogflow ก็ทำงานเรียบร้อย มีข้อมูลวิ่งผ่าน และมีข้อมูลตอบกลับนะครับ ผมจะกำหนดตรงนี้ ผมจะกำหนดตรงนี้ให้เป็น S1 กับ M1 ของวันที่ 1 เท่านั้น ถ้าเพื่อนๆนำโปรเจกต์นี้ไปทำต่อมีวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 เพื่อนๆก็ต้องสร้างแบบนี้ขึ้นมาเพิ่ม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 ไปเรื่อยๆนะครับ และต้องกำหนดพารามิเตอร์ที่แตกต่างกัน ไม่เช่นนั้นมันจะวิ่งและทำงานมั่วครับ S1 นะครับ เดี๋ยว M1 เดี๋ยวมาทำต่อ S1 ปุ๊บเลือกไปแล้วก็ตรงนี้ก็เป็น S1 เหมือนกัน เส้นนี้เป็น S1 เส้นบนเนี่ยเป็น S1 นะครับ ใส่ไป แต่ M1 ยังไม่มีอะไรนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ M1 นะครับ กด save ไปก่อน กด run ใหม่ครับ เริ่มขั้นตอนใหม่ คลิกที่ middle แล้วกลับมาดูที่ integromat นะครับ คลิกไป คลิกตรงนี้ กดตรง parameter เห็นไหมครับ M1 มาแล้ว เพราะว่าข้อมูล M1 มันเข้ามาที่ integromat แล้วมันก็จะโชว์นะ parameter ที่เข้ามานะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ กดโอเค ตรงนี้ M1 ก็เลือก parameter M1 เข้าไป กดโอเค เห็นไหมครับ แค่นี้มันก็จะแยกแล้ว อันนี้ Standard วิ่งเข้าเส้นนี้ Middle Room วิ่งเข้าเส้นนี้ ลูกค้าพิมพ์จองมาวันที่ 1 วิ่งเข้าเส้นนี้ แล้วก็แยกออกไปว่าเขาต้องการห้องพักประเภทแบบไหน นึกออกใช่ไหมครับ ถ้ามีวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 อันนี้วันที่ 1 ปุ๊บ วิ่งขึ้นนี่ ถ้ามีวันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4 ก็เข้าช่องนี้ แล้วก็แยกออกประเภทห้อง ลักษณะเดียวกันกับวันที่ 1 ที่ผมทำให้ดูครับ ถ้ามีอีกวันหนึ่งก็ปุ๊บ วันที่ 3 เข้าเส้นนี้ ประเภท Standard วันที่ 3 Middle วันที่ 3 ก็แยกออกไป เส้นใครเส้นมัน ประมาณนี้ครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานกันใหม่นะครับ เป็น Middle บ้าง ดูซิมันจะดึงมาให้เราถูกไหม L3 U3 นี่มันก็จะดึงมานะครับตรงนี้ เดี๋ยวเราลอง Standard บ้างนะครับ อ๋อผมลืมเปิด on Activate ให้มันทำงานตลอดนะครับ อ๋อผมใช้เกินที่มันจำกัดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Middle บ้างนะครับ โอเค ถูกต้องนะครับ ทีนี้ผมจะลอง ทีนี้ผมจะลอง Standard บ้างนะครับ ว่ามันดึงข้อมูลมาถูกต้องหรือเปล่านะครับ โอเคถูกต้องนะครับผม เมื่อมันดึงข้อมูลมาถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำในส่วนต่อไป ให้เราสร้างเราเตอร์เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวนะครับปุ๊บ ก็กดเชื่อมต่อกับเราเตอร์ตัวนี้ แล้วก็สร้าง บวกเพิ่มมา 1 ตัว ไปดูในส่วนของ Google Sheet นะครับ และสร้าง Clear Cell ขึ้นมา 1 ตัวนะครับปุ๊บ เลือก Spreadsheet ครับ ก็คือชีตของเรา Room Coding Duck ชีตที่แผ่นที่ 1 นะครับ เซลล์ตรงนี้ ผมจะใส่ Query Text นะครับ ก็คือ คุณป้อนอะไรมา ผมจะไปลบอันนั้น มันจะสอดคล้องกับขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เมื่อเรากด Standard Room วันที่ 1 ปุ๊บ มันจะดึงเลขห้องพักมาให้เราที่ว่างอยู่นะครับ แล้วเราก็กรอกเลขห้องพักที่ต้องการไป สมมุติผมกรอก K3 ไปปุ๊บ มันก็จะวิ่งเข้าเส้นนี้ครับ วิ่งเข้าตรงนี้ปุ๊บ ไออันเนี้ยมันก็จะไปลบข้อมูลในช่องที่เราจอง K3 เมื่อสักครู่นะ K3 ปุ๊บ มันก็จะลบ แล้วมันจะถูกเทสีแดงในฐานข้อมูลและ K3 ตรงนี้จะหายไป เห็นไหมครับ มันจะสอดคล้องกันอย่างนี้ มันจะทำงานด้วยกันนะครับ เพิ่มมาก่อน โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกัน ตรงนี้ให้เลือกเป็น Query Text นะครับ กดโอเค แล้วก็กดบวก เช่นเดียวกันครับ ต้องมี Webhook Response มันถึงจะตอบกลับมาหาเราเมื่อมันทำงานเสร็จนะครับ เมื่อมันลบเรียบร้อยแล้ว จะให้กดปุ่มยืนยันครับ ตรงนี้ เปลี่ยนวันที่เป็น 1 มกราคม 2565 เพราะว่าเราทำวันที่ 1 นะครับ กดเซฟ ตรงนี้ ก็คือชื่อห้องที่เราเทรนไว้ใน Dialogflow Parameter นะครับ ก็คือ PR1 กับ PR2 B3 มันเข้าขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ก็พิมพ์เข้าไปเลย B3 ปึ๊บ เข้ามาดู นี่ PR1 มีให้เราเลือกละ PR1 ก็กดโอเค เหลือ PR2 นะครับ PR2 เราก็ต้องไปเข้าขั้นตอนของ Middle Room ก่อน กดรันใหม่ แล้วก็กด U สักห้องหนึ่งครับ U3 ก็ได้ แล้วเราก็คลิกดู พารามิเตอร์ PR2 มาละ เห็นไหมครับ กดโอเค นี่ กลับมาดูที่ฐานข้อมูลนะครับ มันก็จะถูกเทสีแดงไว้เรียบร้อย ในส่วนของการตอบกลับของ Clear Cell เมื่อมันเทสีแดงแล้วเนี่ย อันนี้ก็คือ ที่มันตอบกลับมาเนี่ย กรุณาตรวจสอบบนสมาร์ทโฟนเนี่ย มันไม่รองรับใน PC นะครับ มันก็คือจะโชว์ว่าเลือกห้องที่คุณป้อนเข้ามาเมื่อสักครู่นะ เข้าพักวันที่ 1 มกราคมโปรดกดปุ่มยืนยัน จะมี 2 ปุ่มให้กดนะครับ คือซ้ายปุ่มยืนยันขวาเปลี่ยนวันที่นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปขั้นตอน ตอนเสร็จโปรเจกต์เรียบร้อยแล้วผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็จะเสร็จและเหลือแค่ขั้นตอนเดียวก็คือ สร้างแบบฟอร์มการชำระเงินหรือว่าส่งหลักฐานนะครับ เมื่อลูกค้ากดยืนยันห้องพักเรียบร้อย